สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้เนี่ยผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัว Tangzu Fudu เนาะ หรือว่าตู้ฟูอะไรสักอย่างหนึ่ง verse 1ซึ่งจริงๆแล้วเขาเพิ่งปล่อย verse 2ไปเนาะแต่ว่าตัวนั้นผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ลองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวแรกซึ่งผมเคยมีโอกาสได้ลองก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป ลง YouTube นะครับ แล้วก็ มันเป็นหูฟังที่ผมประทับใจมากๆ จนแบบ เก็บอยู่ในใจอะว่ามันเป็นหูฟังแบบหนึ่งในหูฟังที่ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ไหนๆในช่อง Holy Side เขามี unit ให้ผมยืมนะ ผมก็ขอทาง Holy Side ยืมมานะครับ เพื่อที่จะมารีวิวนะครับทำเป็นคลิปเนาะให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่า มันดียังไงนะครับ แล้วก็ทำไมมันถึงเป็นหูฟังโปรดของผม ซึ่งคลิปนี้มันจะเป็น part 1เนาะซึ่งผมจะเล่าอธิบายต้นตอทุกอย่างนะครับว่า ผมไปได้มันมาได้ยังไง และทำไมผมถึงชอบมันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part ที่2เนี่ยจะเป็นหลังจากที่ผมได้ใช้ เจ้าตัว Fudu เนี่ยรอบที่ 2 แล้วเนี่ยประสบการณ์การใช้งานเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกยังเหมือนเดิมไหมยังประทับใจเหมือนเดิมไหมยังเป็นหูฟังที่ดีที่สุดในสายตาของผมเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะมีคลิปแกะกล่องนะครับ เป็นคลิป YouTube Short ไปนะครับ ก็เดี๋ยวโพสต์ลงไปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้นะครับ ว่าในกล่องมีอะไรบ้าง แต่ว่านี่คือหน้าตาของน้องเขานะครับ เนาะก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับต้องขอโทษด้วยผมไม่ค่อยสบาย นะครับนี่อันนี้คือหน้าตาของน้องเขาค่อนข้างมีความเรียกว่าเซนนะครับเนาะคือถ้าจะไม่ผิดดีไซน์มันเนี่ยมันใช้เรียกว่าอะไรอ่ะใช้ความเซนเนาะก็คือความเรียบง่ายนะครับในการดีไซน์ ก็ ผลเลยออกมาเป็นลายสามเหลี่ยมเรียบๆอย่างนี้ครับซึ่งส่วนตัวรู้สึกว่ามันสวยงามดีเนาะแล้วก็ ไอตัว shell เนี่ยจะเป็นเหมือนกับพลาสติกนะครับกึ่งโปร่งแสงเนาะถ้าส่องไฟเข้าไปก็น่าจะเห็น ตัวเครื่องในน้องเขาอยู่นะครับเนาะก็อันนี้ตัวน้องเขาเนาะแล้วก็ตัวที่ผมได้มาเนี่ย unit ที่ผมได้มาเป็น 4.4 นะครับซึ่ง ถ้าจะไม่ผิดน่าจะมี 3.5 นะ แล้วก็อันนี้คือกระเป๋าครับ กระเป๋าจะเป็นทรงแบบถุงใส่เหรียญเนาะไม่ได้เป็นทรงแบบ hard shell นะครับ ก็เป็นแบบ กระเป๋าสตางค์ผู้หญิงนะครับเนาะก็สวยดี อันนี้คือตัวหลักๆเนาะก็คือตัวหูฟังกับตัวเคสใส่ แล้วก็ไอตัว Fudu Verse 1เนี่ยมัน collab กับ Divinus นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักมันคือ แบรนด์ จุกหูฟังนะครับ ซึ่ง จุกหูฟัง Divinus เนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะเปิดออกมานะครับทำเป็นเหมือนคลิปแกะกล่องใหม่เลยแล้วกันนะครับ เปิดออกมาเนี่ย ตัวน้องเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงช่องใส่ แล้วก็ตรงนี้มีภาษาจีน ซึ่งไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับ ใครแปลออกก็บอกกันหน่อย อันนี้ก็เป็นแค่โฟมนะครับ ทีนี้สองข้างเนี่ยจะถูก กระดาษนะครับ เป็นกระดาษครอบเนาะ ตัวเคสกับสายน้องเขาเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันก็จะวางอยู่ประมาณนี้นะครับ เปิดออกมาก็จะเจอน้องเขาอย่างนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้คือ Tangzu Sankai นะครับ เป็นจุกหูฟังของ Tangzu นะครับ ทางซังไคนะครับ และข้างล่างก็เป็นจุกของ Divinus เนาะที่เขา collab กัน ซึ่ง เดี๋ยวจะเอา texture น้องเขาให้ดู ตัวซังไคเนี่ยผมเคยลองแล้วนะครับ ผ่านเจ้าตัว Tangzu อีกตัวหนึ่ง Tangzu โชนูนะครับ ตัวนั้นเป็น Harman Target จ๋าเลยนะครับ ก็เป็นหูฟังที่ใส่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยใส่มาเลยนะครับ ก็เป็น แบรนด์ Tangzu นี่เป็นแบรนด์ที่ผมมีความประทับใจมาตลอดยังไม่ได้ผิดหวังเลย แล้วก็ขออภัยเล็บที่ไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้คือหน้าตาใกล้ๆของน้องเขาเนาะคือตัวน้องเขาเนี่ยตัวทางสังไคเนี่ยมันจะมี texture นะครับ อย่างที่เห็นเนาะมันจะมี texture ที่ขรุขระนะครับ แล้วก็ตัว shell ข้างนอกของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนิ่มเนาะแล้วก็ปรับไปตามรูปหูของเราได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ข้างในก็จะมีสีตามไซส์นะครับ ก็โดยรวมเป็น เอาแค่เรื่องที่จับต้องได้ก่อนก็คือเรื่องของการสวมใส่เราต้องบอกว่าเป็นจุกหูฟังที่ใส่ค่อนข้างสบายมากเลยนะครับ เรื่องเสียงมันเป็นปัจเจกบุคคลเนาะ ก็ใครอาจจะชอบใครอาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะบอกว่าทำให้เสียงใสขึ้นนู่นนี่นั่นส่วนตัวใส่ไปก็รู้สึกเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับ ทุกจุกเลย นะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวงขนาดนั้นนะครับ ส่วนอันนี้คือจุกของ Divinus เนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นจุกธรรมดาสีดำธรรมดา ซึ่งจุกของ Divinus เนี่ย มันค่อนข้างมีความ โค้งนะแล้วก็มีความอ้วนกว่า ตัวจุกปกติเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไอตัวยางของน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทรงมากกว่า แล้วก็ค่อนข้างจะดัดยากกว่าตัวสังไข่นะครับ เนาะอันนี้ก็คือหน้าตาของจุกน้องเขานั่นเองนะครับ คราวก่อนเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เคยใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้ ผมน่าจะใช้เจ้าตัว Divinus นี่แหละนะครับ แต่ว่าปกติอะผมใส่ไซส์ M ใช่ไหม พอมา Divinus ถ้าจะไม่ผิดผมใส่ไซส์ S นะครับ ก็เดี๋ยวมาอัปเดต part 2อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสรุปแล้วไอตัว Divinus เนี่ยจุก Divinus ใส่ไซส์ไหนดีนะสำหรับผมที่ปกติเป็นคนใส่ไซส์ M นะครับ แล้วก็ มาที่ตัวของน้องเขาบ้างดีกว่าทำไมผมถึงชอบน้องเขามากๆนะครับ คือต้องบอกว่าน้องเขาเนี่ยมี first impression กับผมที่แบบดีมากนะครับ ใช้คำว่าดีมากเลยเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นผมยังไม่ทำ YouTube เลยมั้งผมสั่ง Tangzu Fudu มาเนี่ย สั่งมาปุ๊บนั่งจุ้มปุ๊กลงโซฟานะครับ เปิด Tangzu Fudu ฟังแล้วเหมือนแบบ หลุดออกจากโลกภายนอกไปเลยนะครับ เข้ามาอยู่แบบเหมือนเข้าโซนนะทุกคน ถ้าทุกคนดูอนิเมะทุกคนน่าจะ get นะครับ หรือว่าทุกคนถ้าอ่านหนังสืออ่านนิยายก็น่าจะ get นะครับ หมายความอะไร ก็คือแบบเหมือนตัวเองถูกตัดออกจากโลกภายนอกเลยนะครับ เหมือนเราได้โฟกัสอยู่กับตัวเองกับเสียงเพลงที่เราฟัง แล้วก็ตัวเสียงของน้องเขาเนี่ยต้องบอกว่า คือมันก็ไม่ได้เบสจ๋าขนาดแบบ มีเบสอย่างเดียวนะ คือมันมีย่านอื่นด้วย แต่ว่าย่านเบสมันคือย่านที่ ทำมาได้แบบ ผมรู้สึกส่วนตัวว่ารู้สึกว่ามันลึกซึ้งมาก แล้วมันก็แบบ เป็นเบสที่ฟังแล้วอยากได้อีก อยากได้เพิ่ม อยากฟังเบสแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อยากฟังเรื่อยๆ ไม่อยากหยุดนะครับเนาะ อันนี้คือความรู้สึกแรกของผมเลย คือผมอยากฟังหูฟังตัวนี้ทั้งวันเลย อยากเปิดเพลงฟัง ใช้มันฟังทั้งวันไม่หยุดเลยนะครับ อันนี้คือความรู้สึกแรกเลย คือ หลงรักเลยนะครับเนาะ อันนี้คือ first impression ของผมนะครับ แล้วก็พอมานั่งแยกแยะรายละเอียดตอนนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่าตอนนั้นยังไม่มีประสบการณ์เท่าตอนนี้นะครับ ก็ตอนนั้นได้ลองแค่แบบไม่กี่ตัวเอง แต่ว่าตอนนี้พอมันกลายมาเป็น hobby ที่ค่อนข้างจริงจังของผมเนี่ย ที่ผมได้มานั่งถ่ายคลิปได้มา รีวิวหูฟังให้เพื่อนๆดูแล้วเนี่ย ผมมีประสบการณ์มากขึ้นเยอะ ได้ทดลองหูฟังต่างๆ ได้ลอง หลาย Sound Signature มากๆ ซึ่ง ความคิดนั้นก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ ใครจะไปรู้ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ผมนี่แหละน่าจะรู้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบอกใน part 2นะครับ ก็อันนี้คือ first impression คร่าวๆของผมนะ ก็คือแบบ เป็นหูฟังที่ ผมฟังแล้วผมหลงรักเลยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า EP 2 หลังจากที่ได้ไปฟังรอบ 2 แล้วเนี่ย ความรู้สึกนั้นจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเปลี่ยนไป เพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนไปแน่นอนผมมีหูฟังในใจอยู่แล้วนะครับ มีแบบอยู่ในดวงใจอยู่แล้วประมาณ <laughs> หลายตัวอยู่นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าตัวนี้จะเป็นที่หนึ่งในดวงใจของผมหรือเปล่า เพราะว่าราคามันไม่ได้แรงเลยนะ มันเป็นหูฟังที่ค่อนข้างราคา budget เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าสนใจ Tangzu Fudu อยู่นะครับ แล้วก็มันมี FC หลายท่านนะครับคอมเมนต์มาเนาะอยากได้หูฟังนู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีบางคอมเมนต์เนาะที่ผมแนะนำ Tangzu Fudu ไปนะครับ ถ้า <laughs> เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม part 2นะครับว่าควรจะซื้อ Fudu อยู่ไหมนะครับ เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเกริ่นนะ เป็นการเรียกน้ำย่อยนะครับคร่าวๆเรื่องของ Tangzu Fudu นะครับ verse 1นะครับว่าเป็นยังไงนะครับความประทับใจแรกเป็นยังไง และความประทับใจปัจจุบันเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิป part 2นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจ Tangzu Fudu นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่อง MattSimpleAudio ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิป part 2เนี่ยจะรีบลงให้นะครับ ก็เจอกันครับ บ๊ายบาย